มาต่อกันตอนที่2เลยครับ เรื่อง มรรคองค์8ผมเล่าต่อเลยแล้วผมไม่เล่าขยายความไปส่วนอื่นๆแล้ว หากใครอยากรู้ว่าสิ่งที่ผมเล่าไงลองเข้าไปดูตอนที่1แล้วก็ตามมาดูตอนที่2มรรคองค์ที่2สัมมาสังกัปโปครับ ในหนังสือเขียนบอกให้ อะไรละกามลดกามอะไร ผมบอก นี่ก็ไม่ใช่ครับ องค์ที่2สำหรับผมนะฮะผมมองว่า สัมมาสังกัปโปเนี่ย เขากำลังจะบอกให้เรา หาค่าความเหมาะสมของชีวิตหาค่าความสมดุลของชีวิตณความเป็นปัจจุบันขณะนั้น ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเขาเขียนแค่ สัมมาสังกัปโป แล้วทุกคนก็มาขยายความกันไปในรูปแบบอื่นๆนะครับ แล้ว มรรคเป็นทางเดินไปนิพพานผมก็เชื่อนะว่าใครปฏิบัติในหลักของพระโคดมก็เป็นหนทางได้ แต่ว่าจะสิ้นเวรสิ้นกรรมหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวต้องไปตรวจดูกันครับ ทีนี้ทำไมผมถึงบอกว่า เป็นการหาความสมดุลความเหมาะสมของชีวิตณปัจจุบันขณะนั้น จะเอายุคปัจจุบันนี้ไปเทียบกับแต่ก่อนก็ไม่ได้นะครับเพราะยุคเรามีเขาเรียกว่ามีความไม่แน่นอนที่โอบอุ้มอยู่อีก ฉะนั้นหาค่าความเหมาะสมเพื่ออะไรครับ หนึ่ง ถ้าเขาเรียกว่าผมพูดว่าก่อนทางสายกลางความเหมาะสมก็คือทางสายกลางมรรคองค์ที่2ก็คือทางสายกลางนั่นแหละครับ ทางสายกลางนะเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องบวช แล้วไม่บวชแตกต่างกันอย่างไร ทางสายกลางนะครับเขาจึงพูดกันมาอย่างโด่งดังครับให้หาทางสายกลางอย่าหย่อนอย่าตึง การใช้ชีวิตบนโลกนี้ครับทางแห่งชีวิตเรามีกันอยู่แล้ว การใช้ชีวิตบนโลกนี้ครับที่เขาเรียกว่าสุดโต่งแต่ว่าเรื่องนี้ห้ามไม่ได้นะครับผมพูดเพียงแค่ให้เราเป็นผู้เรียนรู้และทำความเข้าใจเฉยๆ เพราะวัฏจักรชีวิตต้องเดินสุดทางครับ หาค่าความสมดุลเช่น ยกตัวอย่างมีการเดิน มีจักรยานมีมอไซค์มีรถยนต์ จนถึงฮอดเครื่องบินนะ เรามาจัดหมวดหมู่เลยครับตั้งแต่รถยนต์ขึ้นไปเป็นชั้นความเร็วสูงสุด เห็นไหมครับเหยียบกัน120 130 200 300กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรก็ว่ากันไป ชั้นนี้คือ ชั้นเขาเรียกว่า ใช้ชีวิตแบบสุดพิกัด ผมพูดแบบนี้เลยครับ ต่อมา ลดหลั่นลงมาตั้งแต่รถยนต์ทุกขนาดเลย มาสู่มอไซค์เห็นไหมครับ ลดหลั่นจากมอไซค์มาจักรยาน ลดหลั่นลงไปอีกเดิน แต่ละยุคไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้ณปัจจุบันเนี่ยครับเรายังอยู่ในสถานะที่ผมเล่าเนี่ย การปรับหาค่าความสมดุลผมบอกได้เลยผมกล้าพูดเลยอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์ นะครับอันนี้สำหรับใครที่ไม่เรียนรู้เรื่องราวชีวิตปรับไม่เป็นแน่นอน คนที่เรียนรู้เรื่องราวชีวิตจึงจะปรับเป็นแล้วปรับไปเพื่ออะไรครับ หนึ่งปรับไปเพื่อ ไม่เอาเปรียบ สิ่งแวดล้อมผมพูดไปง่ายๆแต่สิ่งแวดล้อมนั้นคืออะไรเดี๋ยวผมจะพูดลึกๆไปในข้างหน้าครับ เห็นไหมครับไม่เอาเปรียบ โลกใบนี้ก็ได้ใครจะพูดไม่เอาเปรียบสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่าง คือเราไม่เอาเปรียบ แล้วถ้าหย่อนยานลงไปไม่ให้รู้สึกตัวเองด้อยค่า รู้สึกน้อยใจเสียใจอิจฉา จนแบบชีวิตอยู่ไม่เป็นปกติ เราจะมองเห็นเลยถ้าเราใช้น้อยไปเราจะ เฮ้ยทำไมเขาใช้มากไปถึงเราจะรู้ว่าต้องไปเป็นกรรมของเขาก็ตาม นะครับผมบอกได้เลยมรรคองค์ที่สองคือทางสายกลาง ปรับหาค่าความสมดุลของชีวิตหากใครไม่เรียนรู้เรื่องราวชีวิตยากที่จะปรับมานะครับ ทีนี้ บางคนบอกว่า เป็นการออกบวช ก็ได้นะครับไม่เถียงเลยนะ หากใครปรารถนาจะไปบวชก็ไปบวช นะครับไปบวชจะเป็นทางที่การเดิน หรือจะไปใช้ชีวิตในรูปแบบในนักบวชก็เป็นไปได้ทุกแง่มุม นักบวชก็มีหลายรูปแบบขับรถเองก็มีเดินก็มีขี่มอเตอร์ไซค์ก็มีวิ่งก็มีทุกอย่างรูปแบบนี้ที่เราเห็นกันอยู่ตามความเป็นจริง
หน้าวัดเด้
นะครับ
เลี้ยวไปแล้วเลี้ยวไป
ทีนี้ความสมดุลเราอย่าไปมองแง่เดียวอีกครับ การสมดุลของโลกใบนี้มีหญิงมีชายลองมองดูอีกครับ ต้องแยกกันอยู่ร่วมกัน หรือ
ไม่
ผู้หญิงไปอยู่อีกฝากผู้ชายอยู่ฝากหนึ่งโดยที่ไม่ต้องบวชอะไรประมาณนี้ เราก็มานั่งวิเคราะห์เอาสิ่งเหล่านี้มานั่งวิเคราะห์ ว่า ความเป็นกลางความสมดุลทางสายกลางคืออะไร ก็ใช้องค์ที่หนึ่งนะที่ผมบอกเอามาวิเคราะห์องค์ที่สอง พอเข้าใจเรื่องความเหมาะสมความสมดุลแต่ถามว่าครั้งเดียวสามารถที่จะ ปรับได้เลยไหมผมบอกไม่ใช่ครับเป็นเรื่องยาก ต้องมีการยอมรับต้องมีการเห็นจริง และต้องมีผมเชื่อได้บางอย่างต้อง ถึง พ่อแม่ผมเรียกว่าพ่อแม่ก่อนแล้วกันนะท่านเป็นผู้สอนเอง ผมก็เป็นแค่ผู้เล่าแจกแจง เป็นเกร็ดความรู้ ต่อมา องค์ที่3สัมมาวาจา ขอดูเวลานิดนึงนะฮะ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ ก็เขียนไว้แค่นี้อีกครับ การพูดจา เขียนไว้การพูดจา แง่มุมของผมที่ผมนำมาวิเคราะห์ ผมหยิบการพูดจามา ผมมองอย่างนี้ครับ มองตัวเองแล้วก็มองคนทั้งโลกเนี่ย มีการพูดกันอยู่ แต่จะพูดอะไรก็ได้ครับ การพูดจา มองว่าคนเราพูด คนนั้นพูดแล้วเราก็ดูตามความจริง เฮ้ย ทุกคนบนโลกนี่พูดกันนี่ว่า คนนี่มีภาษามนุษย์นี่มีการพูดจา เห็นตัวเองว่า เฮ้ย เราก็พูด เขาก็พูด รู้เห็นด้วยตัวเองว่า พูด เฮ้ย ทุกคนพูด เอ้า มรรคก็เขียนว่า การพูดจา เอ้า มนุษย์มีการพูดจา ทีนี้เราจะดูออกได้ยังไงว่าเป็นการพูดจา เราก็ต้องเอาองค์ที่1กับองค์ที่2มาลำดับใช้ ที่จริงก็มีอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าเป็นการเรียนรู้ให้เข้าใจเอง สิ่งทั้งหมดทั้งมวล8องค์หรือเตลิด8องค์ก็ตามเขามีอยู่ครบแล้ว เพียงแต่เอาองค์ที่1มาพิจารณา มาวิเคราะห์ เฮ้ย คิดเห็น เอ้า เขาก็พูด เขาพูดจริง อันนี้ก็พูด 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 แล้วพูดเรื่องอะไรนั้นก็ไปอีกรูปแบบหนึ่งพูดจริงหรือโกหก นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งครับ พูดแล้วจะเป็นโทษ เป็นไม่โทษ ก็อีกเรื่องหนึ่ง เป็นลำดับลำดับถัดไป แต่นี่คือการพูดจา พูดอะไรก็ได้ พูดมากพูดน้อยก็ได้ ทีนี้มาสู่องค์ที่2เขาบอก สำหรับผมให้มองว่าเรื่องทางสายกลาง เรื่องความสมดุล คุณจะอยู่ในรูปแบบใดก็ตามนะ ทางสายกลาง เอาองค์ที่2มาดูอะ เอาจับองค์ที่2มามอง เมื่อกี้เข้าใจแล้วว่ามีคนพูด แล้วจะต้องพูดกันยังไงว่า1ห้ามฆ่าสัตว์ ไอ้1ห้ามพูดจาโกหก 2ห้ามพูดจาเพ้อเจ้อ ผมบอกไม่ใช่ครับ เราเอาองค์ที่2มา เข้ามาดู เรียกเข้ามาดูว่า องค์ที่2บอกทางสายกลาง ความสมดุล ความเหมาะสม ก็เอาคำว่าความพอเหมาะพอควรหรือความเหมาะสม ความเป็นกลางๆ เอามาใช้กับคำพูด ไหมครับ ก็พูด ให้เหมาะสม พูดให้เป็นกลางๆ ไม่พูดโกหกก็ผิดผมเชื่อได้ พูดโกหกฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ ฉะนั้น ต้องเขาเรียกว่าต้องปรับสมดุลในการพูดของเรา ก็เหมือนน่ะ ถ้าเราไม่พูดโกหก เราก็จะกำลังจะปิดเรื่องโกหก ปิดทุกข์ปิดโกหก สุดท้ายครับ เราก็พูดไม่ได้ครับ ปากเราก็เหลือแค่ครึ่งเดียวครับ เพราะว่าอานุภาพชีวิตไม่ครบ <laughs> ใครฟังผมไปฮะถ้าใครชอบแล้วเดี๋ยวผมมีเรื่องราวพูดแล้วก็แบบ ไม่ต้องซีเรียสคล้ายๆว่าพูดแล้วสนุกสนุกกันไปแล้วก็ฟังแล้วก็วิเคราะห์ จะเกี่ยวข้องกับบุญกับบาปไปตลอดนะเดี๋ยวไปบุญกับบาปเนี่ยจะไปหมดอยู่หมดของ สัมมากัมมันโตการกระทำ แต่ว่าทุกอย่างก็ร่วมอยู่พร้อมกันหมดเมื่อเราแสดงศักยภาพออกไปในทิศทางไหนก็เป็นการกระทำทั้งหมด เรื่องราวของมรรคองค์8สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา ผมพูดไว้ประมาณนี้เดี๋ยวมีโอกาส หรือใคร ฟังแล้วยังไม่เข้าใจตรงไหนก็ ให้ผมพูดให้ฟังอีกผมก็ พร้อมที่จะเล่าให้ฟัง แล้วก็ในรอบถัดไปเดี๋ยวมาเล่ากันต่อไปจนถึงองค์8ประการ นะครับวันนี้ขอจบไว้นะเท่านี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงวันนี้สวัสดีครับ ผมก็เป็นผู้ปิดด้วยครับ